ดูค่ะทุกคนเปรียบเทียบกันดูค่ะใหญ่ขนาดไหน โอ้ตะลึงกันไปเลย ใหญ่มากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อีกตามเคยค่ะวันนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดค่ะวันนี้พามาดูบรรยากาศ น้ำตกเล็กๆค่ะเมืองที่นัตตี้อยู่ค่ะ วันนี้ไปหาเห็ดกันค่ะทุกคนไปค่ะ ทุกคนนัตตี้มองเห็นเห็ดค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรเราไปดูใกล้ๆกันเนาะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ ใหญ่มากเลย เห็ดลูกบอลค่ะทุกคน เจอครั้งแรกลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดูมือนัตตี้ โอ้ดอกนี้คงจะแก่แล้วค่ะโดนเจาะดูค่ะ ใหญ่มากๆใหญ่เท่าหัวเลยนะคะนี่ดูค่ะทุกคน ไปดู โอ้แต่ว่าอันนี้ แก่แล้ว ทุกคนนู่นอีกค่ะ เห็นขาวๆแล้วเราไปดูใกล้ๆค่ะ อุ้ยเดิน นี่ค่ะกำลังเล็กๆเห็นไหมคะ เห็ดลูกบอลค่ะ มาเก็บดอกนี้ค่ะทุกคน โอ้ นี่ค่ะใหญ่ๆดู ทุกคน มือนัตตี้ค่ะ เรากลบขาไว้นะคะ ทุกคนดอกนี้อีกค่ะ โอ้ นี่ค่ะโดนทากเจาะไปนิดนึงไม่เป็นไรเรากลบ ดูค่ะลูกเล็กๆอีกเต็มเลยค่ะนี่ แต่วันนี้ไม่เอานะคะเอา ใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราไปดูฝั่งนู้นต่อค่ะ โอ้นู่นทุกคนเห็นไหมคะขาวๆ นี่ค่ะทุกคนหนึ่งดอก นี่ค่ะ โอ้ใหญ่มากค่ะทุกคน เห็ดลูกบอลค่ะ เดี๋ยวเรากลบก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูค่ะ วันนี้นัตตี้เจอเห็ดลูกบอลค่ะ ใหญ่ๆด้วยค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะใหญ่เท่าหัวอันนี้ลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่ที่เมื่อกี้นัตตี้ไม่ได้เก็บค่ะลูก ที่ นัตตี้คิดว่าแก่แล้วนะคะ ก็เลย เก็บไว้ตรงนั้นเอาเป็นพันเนาะอันนี้ สองดอกเลยลูกเล็กนะคะ ไปเก็บกันต่อเลยค่ะทุกคนไปค่ะโอ้ดีใจมากเลยค่ะ ไปค่ะ ทุกคนดูนี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะโดนทากเจาะ โอ้แต่ว่านัตตี้ไม่เอานะคะนัตตี้จะเก็บแค่พอแกงค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยกินนะคะ จะไปลองชิมค่ะว่าอร่อยไหม พาไปดูฝั่งนู้นค่ะ เต็มเลยค่ะ ทุกคน ขอเมนูหน่อยค่ะวันนี้กำลังอ่อนๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวนัตตี้จะชิม เก็บ นี่ค่ะ กลบดินนะคะ ทุกคนนี่ค่ะแต่ว่านัตตี้ไม่เก็บนะคะ โอ้โห ทุกคนมาดูฝั่งนี้ค่ะ โอ้ เยอะมากเลยค่ะเห็ดลูกบอลแต่เก็บไว้ให้โตกว่านี้นะคะเดี๋ยว เราค่อยมาอีกรอบค่ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคนขอเมนูด้วยนะคะทำเมนูอะไรกินเอ่ย พาไปส่องใกล้ๆนี่ค่ะ กำลังเล็กๆเล็กๆเละๆเล็กๆตะมุตะมิเนาะ นู่นนี่ค่ะ เห็ดลูก นี่ค่ะทุกคนนัตตี้พามาดูดอกนี้ค่ะ ที่ว่าดอก ใหญ่แล้วไม่ได้เก็บอะค่ะอันนี้ขนาดดอกเล็กนะคะ ดูค่ะ ใหญ่เท่าหน้านัตตี้เลยค่ะทุกคนโอ้อันนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะแต่ไม่ได้เก็บนะคะ ดูค่ะทุกคนเปรียบเทียบกันดูค่ะใหญ่ขนาดไหน โอ้ตะลึงกันไปเลย ใหญ่มากๆค่ะ นี่ค่ะทุกคน ขนาดไม่เอาไม่ได้เก็บหมดนะคะดูค่ะ เกือบเต็มตะกร้าค่ะ โอ้ เยอะมากเลยค่ะตรงนี้เห็ดตะปูเดี๋ยวไปลองทำกับข้าวกินดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกัน